สวัสดีนะทุกคน มื้อนี้พบกับช่องบ่าวลาวบ้านบก ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮาอยู่ที่บ่อนที่ว่าเฮาใช้สำหรับตัดต่อวิดีโอนี่แหละเนาะ ซึ่งว่าคลิปนี้เฮาจะมาเบิ่งชั้นที่ว่าเฮาได้เฮ็ด ตอนที่ว่าเฮาไปซื้อสีอยู่นั่นเนาะ สีที่เฮามาใช้ก็จะเป็นสีขาวและสีแดง ซึ่งจะใช้พ่นเนาะ พ่น ซึ่งชั้นนี้ก็เฮ็ดเพื่อมีประโยชน์ก็คือว่าใส่เครื่องเนาะ ใส่กล่อง กล่องที่ว่าเฮาซื้อเครื่องหยังมาที่ว่าเป็นกล่องแหละ เพิ่นจะบ่ให้ถิ่มเนาะ เพราะว่ามีประกัน แล้วก็เก็บอุปกรณ์ในโต๊ะเฮานี่แหละเนาะ เพราะว่าโต๊ะนี่มันเครื่องหลาย ก็จำเป็นต้องได้ใช้หลาย คือเป๋ากล้องเนาะทุกคน แล้วเครื่องแท่นชาร์จนี่ไม้บรรทัดเฮาเฮียน อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างหน้าจอเนาะ เช็ดหน้าจอ แมสสกอต หลายแนวเนาะ สำหรับชั้นมีประโยชน์ แล้วก็ส่วนช่องว่างต่างๆ ก็คือสิมีเรื่อยๆ เนาะ แนวมาใส่ เพื่อให้เป็นระเบียบ ส่วนทางนี้เป็นทางด้านคอมเฮาเนาะ บ่อนที่เฮาใช้ตัดต่อวิดีโอ ส่วนตัวนี้เป็นขาตั้งจับลำโพงเฮาเนาะ ที่ว่าเฮาเฮ็ดเองนั้น ใช้ไม้ที่เหลือจากเฮ็ดชั้นเนาะ เฮ็ดเนาะ ลำโพงนี่บ่ตกดอกเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาก็ยิงน็อตอีกเนาะในนี้ ส่วนตัวนี้แม่นเป็นเครื่องที่ว่าเป็นเครื่องขยายเนาะ ขยายเสียง ใช้สำหรับใช้คอมเฮา ตัวใหญ่ อันนี้ตัวน้อย แล้วแต่สะดวก มักตัวใดก็เลือกใช้ได้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นโต๊ะที่ว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะ ตัวนี้เนาะ เป็นแบบนี้คร่าวๆ นะทุกคน สำหรับบอนที่ว่าเฮาใช้ตัดวิดีโอในห้องเฮา ส่วนทางด้านเทิง หาอนาคตคิดว่าจะติดโลโก้ใส่เนาะในนี้ ถ้ามีงบประมาณ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่อง Wi-Fi เนาะ เราเตอร์ สำหรับชั้นนะแม่นใช้ความยาวแม่นเมตร 20 เนาะทุกคน ส่วนความสูงนี่ถึงช่องหนึ่งนี่30 เซนเนาะ 3 3 9 90เนาะ แล้วไม้อันนี้นะ2 เซนติเมตรเนาะ ส่วนทางด้านนี้แม่นใช้น็อตดำยิงเข้าง่ายๆเลย ใส่กาวก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะทุกคน เพราะว่าน็อตนี่แม่น5 เซนติเมตรเนาะยิงเข้าทะลุแน่นอน ส่วนตัวนี้เป็นไม้ขันบล็อกเนาะโตคอมเขาก็ประมาณนี้ นี่เนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อกำลังใจให้คลิปครั้งต่อไปสำหรับท่านใดที่ว่ามีปัญหาหยังสามารถคอมเมนต์สอบถามเติมเขาได้เนาะแล้วเราจะตอบให้คลิปนี้ขอจบเนาะบาย